สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับ
เออ
เอาไปมองได้เขาว่ารถเกียดไปแล้วเขาว่า
เข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ เดี๋ยวเบิ่ง
เออที่รถเกียรติอยู่หนกี้ป่าวะ
หน้างานโหดๆครับมื้อนี้ โอ้ยบ่ได้ลักของเขาดอก เพิ่นซื้อใส่เพิ่นมักเสียงนี่
ว่า
อืม
พวกก็มานำแหนมเสือแดงๆหนาม ตาแล้วบ่ค่อยเห็นปานใด
เออเราแฮงเที่ยงตาเดียวล่ะแฮงคักเร่ง
ตาเดียวจะได้ตา
ดีกว่าผู้สองตาพุ่นล่ะ
ไม่แต่เขายิงปืนเขาก็รับตาเดียวเห็นอยู่
ตาเดียวอยู่แต่ว่าตาเดียวก็รับมันก็ป้า
อืม เอ้ยครับหน้างานโหดๆกัน คือไปขัวแต่นอกบัดนี้ สิไหวบ่ครับลิ้นขาดแห้งอยู่บัด เออเออ ปึ๊บปึ๊บตุ้มกระจกคางกระจกคาง ว้ายนั่นเห็นบ่ล่ะมันสะมันสักลงโหลดได้ยังนี่ ฮะ เอ้ยบ่รอดอีก เพราะมองนี่มันอันนั้นอยู่แล้วนะดินมันขวดเนาะ
เขามันกวนมันใจ
อืม
จังหวะ
ถ้ามองมันกว้างมันได้ทรงอยู่เด้นี่มันบ่ทรงบ่ได้เนาะ
ขั้นสองอย่างลง
ปก ปก โอ้
เจ้าก็ไปยืนตะโปกโปกอยู่หั่นล่ะพ่อ
กระจกกระจก
ปึ้ง โอ้โห
ใช่อยู่บ่เป็นหยัง
เอออยู่แล้วนั่นพ่อพ่อพ่อ
เขาบ่ได้ดอก
มันบ่ได้แล้วดิ
ไปเบิ่งน้ำเหล่าเนี่ยเราสิหาย
เอาให้กับเบิ่งกระเจียนจะได้เบิ่งกับจักที่ไหนเราขับอยู่เทิงเนาะ
เจ้าก็เปลี่ยนแล้วที่ล่ะ
เออ
ออกเด้อบาดนี้
เออออกเด้อเจ้าบัดนี้ไปแล้วเออ ตาเดียวแล้ว
พับกระจกอะ
อืม มันอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วดิ บ่ได้หรอก เอาโลดนี่
เอาเอาเอา
โอ้โหดครับบ่หวงบ่หวงก็บ่อันนั้นเด้
ไปไปบอกเราแม่ที่ล่ะ
เออ
เราบ่ยอมเนี่ย
เอ้ยไปแล้ว เออ
ถ่าดินแข็งสักก่อนไก่ไหม
ถาก้อนถาก้อน
ถ่าดินแข็งสักก่อน
เดี๋ยวรอถ่ายดินแห้งมาใส่ก่อนให้มันเข้าง่ายๆนะ เบิ่งต่อครับ มาถึงแล้วรถดินแห้ง สิปูบงนี้ครับให้มันออกได้
เขาบันไดก็บ่อยู่
อืม บ่อยู่เพราะดินมันขาดแล้ว
ดินกลาง
อืมเรื่องขนาดรถไถ ตีง ขยับรูปรับรูปยับเลย
เขาซะจากอีก
ถ้าเป็นว่าปูแต่ที่แรกอะแม่นอยู่ ถ้าเป็นว่าปูแต่ที่แรกเนาะ ก็สิแล่นให้อันนั้นนะ
โอ้ยอันนั้นตากแดดเบิดแล้วเฮ้ย แต่ตาอันนั้นหอนเบิดแล้วในหันจนแตก
เอาลงหันได้บ่ว่าลงเบิดเลยจังดันเขามาปูเขามาพี่
โอ้นี่มันสิเนาะ มันบิดตัวนี่มัน
ปูดินแข็งแล้ว
ที่บ่ได้สู้เขาได้
บางยันมึงเป็นเบาหวานมึงก็บ่หยำมึงอ่ะความดันบ่แม่นบ่
มีความดัน
ความดันน่ะกินได้เนี่ยมันดีกว่าป้า
มันกินบ่ได้เด้ มันวิ่งเข้าเราได้หันเป็นข้อมึงแล้ว
ต้มเขาจะต้มน้ำเขาจะต้มต้มกินน้ำนี่ที่ไม่ย่ายต้มกินน้ำ
คมแหกคมแหก
เบาหวานเราความดันเรา
อืมก็บ่เอาบ่ถือกัน วิ่งเขาคือเรานี่ ปเราบ่เป็นหยังได้นี่ มากินอันนี้ไปบ่เป็นวิ่งแบบว่าเขาเลย
มันบ่หวานมันเลือกที่เนี่ย
<laughs>
คือว่า กินเหล้ามันบ่เป็น
ปูถนนครับบัดนี้ กว่าสิได้ ยังบ่อยู่อยู่ครับขนาดมาใส่สองเที่ยวแล้วเด้ ดันแบบ เดี๋ยวถาเบิ่งครับถาเบิ่งรถดำเฮาเอาดินเขามาเบิ่งเป็นแนวใด คันนี้ขี่ไปแล้วครับกระจกข้าง อื้อหือ โอ้ก็ตีคักแท้ ยับยับยับเลยโอ้ ว่าเป็นแลถึงน้ำมาเด้ <laughs> เบิ่งครับเที่ยวแรก ตัว สองร้อยสิบครับเขาก่อนหมู่ เบิ่งรถแรงๆเบิ่งครับไหวป่ะ เออ <laughs> อาเจียจังใดจีเราจักสิผ่านลักตัวนั้นมาได้วะ <laughs> มันยากแต่กระจกนั่นล่ะ อืม อืมเออรถเรามัน เข้าง่ายดีแท้เออ โอ้ครับเข้าง่ายๆเลยครับคันนี้เออ อาเย้ยบัดนี้ จบครับบนเข้าถึงจุดเลยโอ้ครับไปละ โอ้ รถแรงนี่ครับใช้ได้เลยพูดครับ อือหือ โอ้แถมอีก ว่ามันเข้าได้เด้ก่อน <laughs> ไปเลย มันเข้าบ่ได้ก็บื้นสิตายติโอ้ย อ้างแต่อ้างแต่ว่าเขาได้ได้แนวนี้
มันจะเน็กเน็กลงไปเรื่อย
<laughs> <laughs> โอ้โห ครับ เรียบร้อยครับคันนี้ง่ายขนาดข้านเขากล้วยๆเลย
นี่โว้
อือ อือ บักของเฮานะ
ทีนี้แม่ผู้เดียวทุกตายที่มันสิ
เบือนเขาสิตายก็บ่อยากเข้า รอรถว่าแต่บ่ฮอดดินทรายซากทาละคันนั้น <laughs> แม่นครับ
เครื่องเครื่องเครื่องเร็ว
ว่าแต่มาฮอดดินทรายน่ะซากทาละตั้งนั้น
อู้แผ่ซ่าเองเด้อเครื่องเร็ว
แม่นโอ้ย
เร็วแล้วยังว่าติด
เข้าในบ่อก็ยังติด
เมื่อย
แม่นว่าแต่ว่านั่น
หัวสั่นหัวขอนมาเด้
จนมาเจ็บเบิด
ไปซ้ำปกตินี่บ่โอ้ตาย
อือ พู้น เราได้เปรียบหมู่อยู่ดอก มันสั่นเนาะ อืม
เลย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 
อืม
เรือห่างเด้ห่างกว่า
ห่างโอ้ยห่างหลาย
สามมีคนอัน
ห่างอยู่เป็นเมตรกว่าพุ่น กระจกข้าง เออสบายบัดนี้ดินอือ อืม
มันยังเว้ย
เข้า ไอ้ครับ โอ้เข้าง่ายครับมัน ฮอดที่ส่งฮอดหม้อง ส่งถึงที่เลยบัดนี้ โอ้ยโอเคครับจะพ้อกันใหม่เนาะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ